เราแหย่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะบิดออกทวนเข็มนะครับ คือคว่ำลงแล้วบิดทวนเข็มนะ จะเป็นการถอด ต้องเอาตัวนี้แหย่นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปล็อกตำแหน่ง ที่เราที่เราจะใส่เส้นเอ็นนะ ให้สังเกตนะครับว่าตัวนี้ใส่ไว้เป็นแบบนี้หมดแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่มีเส้นเอ็นนะ ตัวนี้จะใส่เป็นล็อกไว้แบบนี้ แล้วก็จะมีละอ่าตัวขีดสีแดงๆตรงตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจางละ พอเราใส่เข้าไปอะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ ให้หมุนตัวตัวสีแดงตรงนี้ครับ แดงที่มันไม่ค่อยแดงแล้วเนี่ย ให้หมุนสีแดงมาให้ตรงแบบนี้ก่อน พอสีแดงตรงแบบนี้รูมันจะตรงยาวกันหมดเลย ให้เราเอาเส้นเอ็นเส้นใหม่นะครับ สมมติว่าสมมติว่านี่คือเอ็นใหม่แล้วกัน อ่า พอร้อยผ่านรูเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ดึงให้เส้นเอ็นเนี่ย ซ้ายกับขวามันเท่ากันครับผม ให้ให้ปลายเนี่ยมันเท่ากัน พอปลายมันเท่ากันสองข้างเงี้ย เราก็รูดหาจุดกึ่งกลางของตรงเนี้ยนะครับ มันจะเท่ากันละเรียบร้อย อันนี้ก็คือผมรูดจนซ้ายขวาเท่ากัน พอเท่ากันแล้วเราก็บิดได้เลยครับ ก็บิดตามเข็มเลย อ่า ด้านเกลียวนะครับ มองจะได้ไม่งง บิดตามเข็มไปเรื่อยๆ ม้วนมันจะม้วนเส้นเอ็นเข้ามาแบบนี้ครับผม อ่า ตอนนี้เราก็พร้อมใช้งานแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราก็ประกอบกับเท่านี้ครับ อ่า อันนี้เราก็ประกอบกับพร้อมใช้งานครับ ทีนี้เวลาเราจะให้เส้นเอ็นมันออกมาเราก็เอาตัวนี้เคาะเคาะกับพื้นครับ แล้วเดี๋ยวเส้นเอ็นมันจะออกมาอัตโนมัติเอง หากมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานสอบถามได้เลยครับผม